คนวันนี้เฮาสิมาเบิ่งวัดพาจันท์ลายตอนนี้เฮากำลังอยู่ในวัดเนาะเดี๋ยวมาเปิดคลิปอยู่นี่เดี๋ยวเจะเป็นยังไงพอจะเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้เมืองสุนันบุรีแขวง,งสวรรค์เขตคือภายนอกวัดเนาะนุะ่นมเจดีมันเป็นเจดีแบบ พัทซิมาซิมนี่แหละแล้วก็มีอากาศยำเซวๆได้ครับประมาเซ็งยังไงเนียนเยอะกว่าขาวโอ้เป็นยังไงสบายดีโอ้ออรี คือบรรยากาศอยู่ทางในเฟื่อนกำลังการเกียมสถานที่ออันนี้ผ่าจะลายแต่ก่อนห้องก็เคยมาโนตว่ว่าส่วงนั้นบริษถ่ายคลิปอันนี้คือบรรยากาศทางในกสิบประมาณน,นี่เ้ยทุกคน คือประวัดความเป็นมาเพื่นจะเขียนไว้นแต่ว่ายังเป็นลายลักอักษรที่เขียนไว้ยังบรานเป็นโพสเตอร์อันนี้เป็นหินที่เก่าแกา่จาก วัตทุบหานหินแบบนั่นเลยบมกัดว่ะหินเป็นหินอันนี้จากหินดินเป็นใหม่กวาอย่างโอ้สมัติโอ้หนักเดอ้อเมื่อวันสินทุกวันสินนี่ก็จะสิมา,า์มาไล่ก แกงอืมนพิษทานไว้ิดลายนะนั่นคือพระจันลายนะนุ่นคือพระจันลายองค์ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองสุนัมบุรีของพวกเฮาเทยวาที่ เพิ่นมาก,กับสกระบ,บูชาเพื่อขอพรโดยมีเนื้อผ้าขาวเพิ่นมัดแขนให้เนาะนประมาณน,นี้นี่คือสลา,าเนาะบ่อนพระนันกุติพระสทรงพระสงฆ์องค์นิน กตฏิจ่าวาดเหบรรยากาศนี่นึ่งอากาศดีกว้างแหงลียู่ในเมืองกระซำว่าตัวเมืองเนี่ยนะของวัดนี่คือกุฏิจ่าวาดเอาบริสายกันสันสันหนึ่งงามเลย ประดับตาตกแต่งถือว่าเลี้ยงปลามีสวนดอกไม้งามนี่คือกุฏิทำเลนหน่อยงาม เลี้ยงปาลาเลี้ยงปลาดุกบันนี้วัดไปเบิ่งปลาเกลือปลาโอ้ปลา,าดุกตัวใหญ่เลยเนาะนี่สอวดัด ประดุกประดุกพันประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศยามเสาร์อยู่ที่วัดบ้านวัดพัฒจันไรเนาะ cả nam, sau. Cả yên yên. Đây cói ba. Anh đi ba nỗi. Đây thằng ba hàng lục nhung. Chúc vào, chực vào. Mình không thấy to mà. you got.